สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเกษตรติดดินกับดิฉันเมดารัตน์จุบัวค่ะ วันนี้เป็นเทปแรกของรายการเรานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปพูดถึงเรื่องผักค่ะ ซึ่งผักที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะ หลาย ๆ คนคงจะคิดถึงแปลงผัก หรือว่ามีคูน้ำข้างหลัง เป็นสวนผักยาวๆ หรือว่าเป็นผักสวนครัวนั่นเอง แต่วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องผักไฮเทคค่ะ ซึ่งผักไฮเทคนั้นนะคะ ในที่นี้เราจะพูดกันถึงเรื่องผักไฮโดรโปนิกค่ะ
นักกินผัก นักกินผลไม้ นักกินผัก นักกินผลไม้ เสาะหาทั่วทิศนานมา มนตราพืชผักแมกไม้ ส่องแสงสาดซ้อนพงไพร
แล้วเราจะไปสัมภาษณ์บุคลากรและนักศึกษาในสถาบันของเราว่ารู้จักผักไฮโดรโปนิกกันมากน้อยแค่ไหน ตามมาเลยค่ะ
นักกินผัก
เคยได้ยินอะ
เคยได้ยินค่ะผักไฮโดรโปนิก
อ๋อก็เคยได้ยินชื่อ
ก็เคยได้ยินอยู่ค่ะ
นักกินผลไม้
เคยรู้แต่ว่ามันปลูกในน้ำ
ไม่เป็นอันตรายป่ะคะต่อแบบคนกินไปก็ไม่เป็นอันตราย
ใช่ไหมไร้ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้สารอาหารไปแล้วมันก็จะเจริญเติบโต
ก็เป็น รู้จักเป็นผักปกติ
ก็มันจะมีราคาค่อนข้างสูงหน่อยแล้วก็ไม่น่าจะไม่เป็นอันตรายมาก
คือแสงดับ
ผักไฮโดรโปนิกน่าจะปลอดภัยกว่า
น่าจะปลอดภัยเพราะไม่ได้ใช้สารเคมี
ก็คิดว่ามันคงจะมีอันตรายบ้างในสารอาหารที่เราให้มันน่าจะมีสารเคมีอยู่ในนั้นซึ่งผักที่ได้มันก็คงจะดูดซึมสารเคมีเข้าไปในผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีอันตรายต่อผู้บริโภคถึงแม้ว่ามันจะดูสะอาด กว่าการปลูกด้วยดินค่ะ
ก็เอามาดม
อันตรายมากน้อยแค่ไหน
อยากค่ะ อยากรู้ว่าแบบถ้ากินไปจะเกิดผลอะไรกับร่างกายเราหรือเปล่า
แจ่มใสสดชื่นทันควัน
เราก็ได้ทราบความเห็นจากทุกๆคนกันแล้วนะคะว่าผักไฮโดรโปนิกเป็นยังไงในความคิดของคนตอนนี้นะคะเราไปรู้
ผ่อนคลายแผ่วพริ้วพร้อมเพรียง
เรื่องผักไฮโดรโปนิกจริงๆจากผู้รู้กันดีกว่าค่ะที่ Fresh View Farm ค่ะ
กินผัก นักกินผลไม้ นักกินผัก นักกินผลไม้
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Fresh View Farm นะคะกับพี่เพชรนะคะ ซึ่งพี่เพชรเป็นผู้จัดการของที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นศิษย์เก่าคณะเทคโนโลยีการเกษตรด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาถามพี่เพชรในเรื่องของผักไฮโดรโปนิกค่ะ เรื่องแรกเลยคือต้องเริ่มถามก่อนว่าผักไฮโดรโปนิกคืออะไรคะพี่เพชร
ครับผักไฮโดรโปนิกนะครับถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านง่ายๆคือว่าผักที่ปลูกในน้ำเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ครับและการให้ปุ๋ยให้อะไรก็อยู่ในน้ำอะครับ
แสดงว่าผักไฮโดรโปนิกจะต่างจากผักทั่วไปยังไง
ก็ ลักษณะการปลูกแบบผักปกตินะครับการปลูกในดินนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราหว่านปุ๋ยนะครับ
ค่ะ
ในดินนะครับมันก็จะไม่มีการสม่ำเสมอของการใส่ปุ๋ยอะครับแต่สมมุติว่าในน้ำนี่ครับเราก็จะเอาใส่ปุ๋ยอะในน้ำอยู่ในน้ำเลยแล้วก็อีก
ค่ะ อ่า มันก็จะสม่ำเสมอ
ใช่ครับสม่ำเสมอไหลเวียนกันไปได้ทุกต้นนะครับ
โอเค แสดงว่าความแข็งแรงระหว่างผักไฮโดรโปนิกกับผักธรรมดาจะต้องต่างกันแน่นอน
ใช่ครับต่างกัน
ไม่ทราบว่าต่างกันยังไง
ก็มีการ แบบให้ปุ๋ยอะครับเพราะว่าการมันปุ๋ยของผักไฮโดรอะมันจะอยู่ในน้ำและการหมุนเวียนอะมันจะหมุนเวียนตลอดเวลาและการที่เราจะวัดปุ๋ยอะเราต้องวัดทุกๆ3วันหรือบางที่เขาอาจจะวัดทุกๆวันเลยก็ได้
ค่ะ
ครับเพราะว่าการกิจกรรมของพืชอะมันต้องดูดใช้งานตลอดเวลาครับ
แล้ว แสดงว่าอย่างนี้แล้วระยะเวลาในการปลูกผักไฮโดรโปนิกใช้เวลานานไหมคะกว่าจะออกมาเป็นผลผลิต
ครับก็นับจากวันที่หยอดเมล็ดครับเป็นวันแรกนะครับก็นับไปอีก45วันครับ
45วันถือว่าเร็วมาก
ใช่ครับ ครับ
งั้นถ้าเกิดว่าเราอย่างเราเป็นนักศึกษาอย่างนี้แล้วเราอยากจะปลูกผักแบบเนี้ย
ครับ
ในหอในคอนโดเพราะว่าอย่างคนมีบ้านก็จะปลูกเป็นพืชผักสวนครัวใช่ไหมคะเราจะสามารถทำได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับได้ครับถ้าว่าแสงมันต้องมีแสงครับอย่างต่ำนะครับของผักที่มันต้องการนะครับมันต้องการสักประมาณสัก7 ถึง 8 ชั่วโมงครับ
ค่ะ
ถ้ามันได้น้อยกว่านั้นต้นมันจะยืดครับมันจะเสียทรงแล้วจะไม่สวย
อ๋อคือเราก็ต้องควบคุมการให้แสงของผักด้วย
ใช่ครับ
อ่างั้นแล้วคราวเนี้ยเราได้ยินมาตลอดเลยว่าผักไฮโดรโปนิกถ้าเราอยากจะปลูกเป็นพืชชนิดอื่นที่เป็นไฮโดรโปนิกได้ไหมคะอย่างผลไม้อย่างเงี้ยได้ไหม
ครับ ได้ครับแต่ว่าการที่จะปลูกพืชชนิดอื่นนะครับแต่ว่าเหมือนกันมันปลูกได้เหมือนกันครับแต่ว่าการใส่ปุ๋ยมันจะแตกต่างกันอ่ะสมมุติพี่ยกตัวอย่างนะครับอย่างผักสลัดผักไฮโดร
ค่ะ
มันจะค่าอ่ะพูดถึงเป็นค่า EC แล้วกัน ค่า ECE มันจะอยู่ที่ 1.6 ถึง 1.8 แต่ถ้าสมมติเป็นผักไทยผักสลัดผักธรรมดาครับจะเป็นพวกผักคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งที่เรากินตามตลาดธรรมดาครับค่า EC จะอยู่ที่ประมาณสัก 2.5 ถึง 3 ครับ
ค่ะอ๋อแล้วอย่างนี้อย่างทุกคนจะทราบกันอยู่แล้วว่าผักออร์แกนิกเป็นผักไร้สารพิษ
ใช่
แล้วผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมันไร้สารพิษเหมือนกันไหม
ครับอ่ะมันผมพี่จะพูดสองอย่างละกันมันจะมีคำว่าไร้สารพิษกับปลอดสารพิษไร้สารพิษคือว่ามันจะเป็นแบบว่า ไม่ใช้สารเคมีตั้งแต่วันแรกถึงวันที่45เลย
ค่ะ
45วันพอ ไร้สารพิษ มันจะเป็นช่วงเวลาที่มันจะใช้ครับมันจะใช้ประมาณสักวันที่ ช่วงเวลาของมันนะครับประมาณ
เพื่อให้เจริญเติบโต
ใช่เพื่อเจริญเติบโตเพื่อจะให้พืชอยู่ได้ครับแบบว่าถ้าสมมุติว่ามี
อ๋อเหมือนเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเจริญเติบโตขึ้นไปอีก
ครับแบบอาจจะใช้สารเคมีบ้างพืชไร้สารพิษครับก็คือปลอดสารพิษนะครับ
ค่ะงั้นแสดงว่าผักไฮโดรโปนิกในอนาคตเนี่ย แนวโน้มที่จะเป็นทางเลือกที่คนเมืองเลือกเป็นไหม
ครับ ตอนนี้นะครับก็มีการสนใจนะครับเพราะว่ามีพวกคนที่รักสุขภาพครับเล่นฟิตเนสอะไรครับเขาจะหันมากินผักสลัดกันเยอะ มันก็อยู่ที่ว่า คนสนใจครับคนสนใจมากกว่า
เป็นกลุ่มคนที่สนใจแล้วกลุ่มคนชนิดเนี้ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคตทำให้ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยเป็นที่ต้องการมากขึ้นนั่นเอง
ใช่กลุ่มคนที่สนใจ ใช่ครับ
Let's go back to that little place where we used to go in the summer days. We dip our feet at the water's edge, and everyone would come along to meet us there. We'll have a competition to see who can trap for longer. 'Cause every year my body's getting stronger. We can swim all day and dance into the night, but we're not coming home till the moonlight shines, till the moonlight shines. Do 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 do.
แล้ววันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่เพชรมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะคะในเรื่องของผักไฮโดรโปนิกเพราะเชื่อว่าทุกคนก็คงอยากทราบในเรื่องนี้มากขึ้นอยู่แล้วนะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ สั้น
<laughs>
สวัสดีค่ะ สาระความรู้ในวันนี้ เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะว่า ผักไฮโดรโปนิกกับผักออร์แกนิกเนี่ยต่างกันอย่างไร หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ หรือยังคงสับสนอยู่บ้าง หรือคิดว่าเป็นผักชนิดเดียวกัน แต่จริงๆแล้วผักไฮโดรโปนิกใช้สารเคมีปลูก แต่ว่าเป็นผักปลอดภัยจากสารพิษค่ะ แต่อาจจะมีสารเคมีตกค้างอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เกินมาตรฐานที่กำหนดไว้ สะอาดและปลอดภัยจากสิ่งปนเปื้อนในดิน รักษาประโยชน์ของผักเอาไว้ได้อย่างเต็มที่ ส่วนผักออร์แกนิกเนี่ยไม่ใช้สารเคมีใดๆเลย ไม่ใช้เมล็ดพันธุ์ที่ตัดแต่งพันธุกรรมหรือ GMO คำนึงถึงระบบนิเวศ และความปลอดภัยของผู้บริโภคอย่างสูงสุด ราคานะคะก็จะสูงกว่าผักทั่วไปหรือผักปลอดสารพิษ สำหรับสาระความรู้ครั้งต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามได้ในเทปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รู้มือไร
รู้มือไรรู้มือไรรู้มือไร รู้มือไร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 รู้มือไรรู้มือไรรู้มือไร
รู้มือไร
คำถาม ผักอะไรเอ่ย ชอบถือศีล เฉลย ผักชีไง
รู้มือไร
คำถาม ผักอะไรเอ่ย ขี้งอน เฉลย มะระ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น เพราะใจฉันยังอ่อนแอ
รู้มือไร
คำถาม ผักอะไรเอ่ย พูดเพราะเพราะ เฉลย ผักคะน้า
รู้มือไร
คำถาม ผักอะไรเอ่ย เห็นแล้วตกใจ เฉลย โหระพา
รู้มือไร
คำถาม ผักอะไรเอ่ย รักษาความปลอดภัย เฉลย ผักกาด
รู้มือไร
คำถาม ผักอะไรเอ่ย ช่วยแก้ปวดตา เฉลย ผักสายตาเธอนะคนดี
พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน
รู้มือไร
คำถาม ผักอะไร คิดถึง คิดถึง เฉลย ผักนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลย คิดถึงนะตัวเอง
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ทราบเรื่องผักไฮโดรโปนิกไปมากพอสมควรแล้วนะคะ จากผู้รู้นะคะว่าเขาปลูกในไหน มีลักษณะต่างกับผักปกติยังไงนะคะ และสำหรับคนใดนะคะที่อยากจะรู้เรื่องผักไฮโดรโปนิกมากขึ้น หรือว่าอยากจะถามเรื่องอื่นนะคะ ก็สามารถถามมาได้ใน Facebook ข้างๆนี้เลยนะคะ และสำหรับรายการเกษตรติดดินของเราวันนี้ ก็ขอลาไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตามีแต่ เรา
ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้